ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมารีวิว Lucky Royale นะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของชุดฟรีๆนะครับน้องๆก็คือในอนาคตนะครับเนาะหรือว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับน้องๆเหลือวันเดียวด้วยซ้ำนะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับน้องๆมาดูกันนะครับเนาะว่าจะมีชุดตัวใหม่นะครับเนาะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆหรือว่าชุดใหม่นะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะสวยจะแลแค่ไหนนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะบางคนก็แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าชุดฟรีต่อไปจะได้อะไรบ้างนะครับเนาะเราก็จะแลแค่ไหนนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดต่อไปนะครับน้องๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวนะครับน้องๆก็มีทางด้านของตู้ Lucky Royale นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของตู้อีโวด้วยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับน้องใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าสายฟรีจะได้อะไรสายเติมจะได้อะไรนะครับเนาะครบจบในคลิปเดียวแน่นอนนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนจะไปรับของฟรีๆหรือว่ารับชุดฟรีๆนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะดูคลิปพี่ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับน้องๆก็คือถ้ามีคนดูคลิปนี้นะครับเนาะเกิน หมื่น คนนะครับน้องๆก็รับไปเลย ในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอล็อกอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆก็สามารถรับกันได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆอยากได้เพชรฟรีๆจากพี่นะครับน้องๆมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับน้องๆโกรอย่อหรือว่า Lucky Royale ของเรานะครับเนาะใกล้จะหมดไปแล้วนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับน้องๆเหลือแค่สามสิบแปดชั่วโมงเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือประมาณเหลืออีกวันครึ่งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเหลือเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะหรือว่าชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็จะได้นำออกไปแล้วนะครับน้องๆแล้วก็ชุดตัวใหม่นะครับเนาะจะได้อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจะจัดเลยนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวด้วยนะครับน้องๆว่าชุดตัวใหม่เป็นอะไรยังไงนะครับเนาะมาน้องๆก็คือเราไปดูทางด้านของชุดตัวใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาดีกว่านะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวใหม่ที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับน้องๆที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะแยกให้เราถึงสี่ชิ้นส่วนนะครับน้องๆก็มีส่วนตัวนะครับเนาะส่วนกางเกงส่วนรองเท้าแล้วก็ส่วนผมนะครับน้องๆนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของตู้ Lucky Royale ตัวใหม่นะครับเนาะไซส์เพียงเหรียญเท่านั้นนะครับน้องๆในการสุ่มนั่นเองนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าชุดนะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็มีทั้งหญิงทั้งชายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือ ถัดจากชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดผู้ชายก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเอฟเฟกต์อาจจะไม่มากนะครับเนาะแต่แลกกับของฟรีนะครับวงน้องได้ขนาดนี้แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับชุดฟรีที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องเราก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือปัจจุบันนะครับเนาะตู้ อีโว นะครับวงน้องจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะปัจจุบันนะครับวงน้องจะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับวงน้องก็เป็น เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับวงน้องปกติจะเป็นท่าทางหรือไม่ใช่ท่าทางสิก็คือปกตินะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ skin ตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืน อี โว ตัวนี้นะครับที่แบบว่าใครที่กำลังอยากสุ่มนะครับวงน้องก็รีบสุ่มได้เลยนะครับเนาะเพราะว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะใกล้จะนำออกไปแล้วนะครับวงน้องยังเหลือแค่ สามสิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือเหลือแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็จะนำออกไปแล้วนะครับวงน้องเราก็ชุดที่กำลังจะเข้ามาแทนหรือว่าของที่กำลังจะเข้ามาแทนในตู้ อี โว นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้เลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีสีสีให้เราเลือกนะครับวงน้องก็มีสีแดงนะครับเนาะอันนี้เป็นสีแรกนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์ด้านหลังด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับวงน้องเออก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่ชอบแนวนี้นะครับเนาะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับวงน้องเพราะว่าชุดตัวนี้นะครับกำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นวันพรุ่งนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าชุด อี โว ตัวใหม่จะเป็นยังไงนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดฟรีๆจะเป็นยังไงนะครับวงน้องเมื่อกี้พี่รายงานไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องสีต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสีแดงนะครับวงน้องไม่ใช่สีแดงสีก็คือสีม่วงนะครับวงน้องสีต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของสีม่วงตัวนี้นะครับวงน้องแล้วก็เอฟเฟกต์ด้านหลังนะครับวงน้องจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะชุดสีม่วงนะครับวงน้องก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะพี่ชอบชุดสีม่วงมากเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือมีชุดสีม่วงแล้วนะครับเนาะต้องมีชุดสีเหลืองนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะส่วนสีเหลืองนะครับวงน้องจะเป็นเอฟเฟกต์ด้านหลังนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สุดจัดๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นสีขาวตัวนี้นะครับวงน้องก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่ารอชุด อี โว นะครับวงน้องก็เป็นแนวนี้แน่นอนนะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ skin นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของ skin ชุดนะครับวงน้องหรือว่ากิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีชุดผู้ชายตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นชุดหัวขาวเหมือนกันเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะเราก็อัปเดตเข้ามาพร้อมกิจกรรมชุดผู้หญิงนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรมต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับวงน้องที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าท้ายเดือนนี้นะครับเนาะได้เห็นแน่นอนนะครับวงน้องกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะทุกคนได้เล่นแน่นอนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับก็ สวยมากๆเลยนะครับวงน้องก็ออกแนวแบบว่าคริสต์มาสหรือว่าออกแนวหิมะนิดนึงนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นวันที่ สามสิบ เดือน สิบเอ็ดนะครับวงน้องก็คือน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเนาะก็น่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะใกล้จะอัปเดตเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากเล่นหรือว่าอยากได้ชุดตัวนี้นะครับเนาะก็รอได้เลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นหรือว่าอยากได้ชุดแนวนี้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าเป็นสายนักมวยนะครับน้องมาเล่นเกม Free Fire นะครับอยากใส่ชุดนักมวยนะครับวงน้องก็คือกำลังจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดนักมวยนะครับเนาะก็คือเอามาจากประเทศไทยเราเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นชุดนักมวยแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับใครที่เป็นคนไทยนะครับวงน้องหรือว่าชอบในการตีรันฟันแทงนะครับวงน้องหรือว่าใช้หมัดบ่อยๆนะครับเนาะแต่อยากใส่ชุดไทยนะครับวงน้องหรือว่าอยากใส่ชุดมวยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องเราก็เป็นชุดเลยนะครับวงน้องก็คือเป็นชุดนักมวยเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องชุดตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมเก้าเพชรนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนใดที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับวงน้องก็เตรียมเพชรรอได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมก็มีสิทธิ์สุ่มได้เหมือนกันนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมเก้าเพชรก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องใครที่มีประมาณสิบเพชรนะครับเนาะก็ลองสุ่มดูได้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองครับวงน้องก็คือชุดตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็วันที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือจะมีเอฟเฟกต์เยอะมากเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องยังเอฟเฟกต์น้อยนะครับเนาะเพราะว่าวันที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเอฟเฟกต์จะเยอะกว่านี้มากเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสายนักมวยหรือว่าอยากได้ชุดนักมวยนะครับวงน้องก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มารายงานแล้วนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเป็นทางด้านของตู้ Lucky Royale หรือว่าโกรอยัลนี่เองนะครับวงน้องมาดูกันนะครับเนาะว่าโกรอยัลนะครับวงน้องวันที่อัปเดตเข้ามาจริงๆนะครับเนาะจะสวยแค่ไหนนะครับเนาะเอฟเฟกจะมีหรือเปล่านะครับวงน้องแล้วก็ตู้อีโวนะครับเนาะจะสวยแค่ไหนนั่นเองนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ตู้ฟรีๆหรือว่าไม่ใช่อยากได้ตู้ฟรีๆเออก็คืออยากได้ชุดฟรีๆนะครับเนาะพี่บอกไว้เลยนะครับวงน้องว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะของ rare หรือว่าชุด rare เยอะมากนะครับวงน้องก็ถือว่าใครที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะก็เตรียมตัวรับของฟรีได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าของฟรีที่จะมาแจกนะครับเนาะในเดือนนี้นะครับวงน้องก็มีเยอะมากเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นเดือน สิบสอง หรือว่าเดือนธันวาของเราเนี่ยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าแจกของฟรีเยอะมากสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะก็คือรอรับของฟรีๆได้เลยนะครับวงน้องแต่ก่อนที่จะไป รับของฟรีๆในเดือนหน้านะครับน้องพี่ขอกดไลค์กดแชร์ให้พี่คลิปนี้ก่อนนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับน้องเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วครับน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับน้องใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยละกันนะครับน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเนาะเพราะว่าทุกคอมเมนต์มีลุ้นเพชรด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครด้วยนะครับเนาะก็อย่าลืมกันด้วยนะครับน้องกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องบ๊ายบาย